บีมาจังไดล่ะคือมาเป็น
บ่ได้มาเถียงนาเทื่อนี่เอาไปให้เจ้าถิ่นเนาะแม่เนาะ
เออ
เพิ่นกินกลางแล้วบ่ได้แม่
ได้เอามาเอาใส่เจ้าตำฮงแม่สิไปให้เพิ่นเอง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยว
อ่ะเด้อ บอกเพิ่นว่าเจ้าถิ่นเจ้าฐานเด้อลูกหลานมาขอกินข้าวกินน้ำอยู่เถียงนาน้อย
เอา
ให้อยู่ดีมีแห้งให้รักสมรักษาอย่าสือทืนสือทวง
โอเคโอเค
ให้รวยๆปังๆเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อคุ้มครอง
เว้าแล้วก็กินรถแม่อย่าเว้าดูหลาย
กินโลดพอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาครับยายหลอนที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อยู่ตรงไฮ่ตรงนาร่มเย็นว้อยๆนะแม่เนาะ
เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยค่อยลักเพิ่นว่าได้ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเข็งนี่พี่น้องปิ้งปลาเข็งโอ้ฮ้อนเลยเด้มาพี่น้องมากินอันนั้นกันแม่เปิดติ๊บข้าวแล้วบ่
อืม
ได้ก็ได้บ่ได้มากินเถียงเทื่อ
เด้กินเถียง
บีนะแม่บีเดี๋ยวใส่เจ้าถิ่นมันก่อน
จาน
บีเอามาปลาเข็งพี่น้องโอเค
บีมาจังไดล่ะคือมาเป็น
บ่ได้มาเถียงนาเทื่อนี่เอาไปให้เจ้าถิ่นเนาะแม่เนาะ
เออ
เพิ่นกินกลางแล้วบ่ได้แม่
ได้เอามาเอาใส่เจ้าตำฮงแม่สิไปให้เพิ่นเอง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยว
อ่ะเด้อ บอกเพิ่นว่าเจ้าถิ่นเจ้าฐานเด้อลูกหลานมาขอกินข้าวกินน้ำอยู่เถียงนาน้อย ให้อยู่ดีมีแห้งให้รักสมรักษาอย่าสือทืนสือทวง
โอเคโอเค
ให้รวยๆปังๆเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อคุ้มครอง
เว้าแล้วก็กินรถแม่อย่าเว้าดูหลาย
กินโลดพอ
เออ
กินเลย
กินเลยกินเลยระวังตกเถียงเนี่ย
ตกลงนี้ให้ฟังอ่ะ
ปลาเข็งปลาเข็งกลางนะระวังกลาง
แซ่บเว้ย
เจ็บบ่แม่
โอ้ยบรรยากาศเข้ากันคักเว้ยยามจังเที่ยงมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
ยายกินก่อนละเอากินก่อนเลยยายเดี๋ยวแกะกลางก่อนแกะกลางให้ยายก่อนกลางปลาเข็งมันดีขนาด
เอามือ
ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอได้อพี่น้องมาเดียวกันอ้าวยายนี่เอา
เอามือลุยนี่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ไปไหนเสียบบ่แต่เผ็ดแต่ว่า
จัดการเนี่ยอยู่
ผักบ่มันผักบ่หลายได้มั้ยเนี่ยมาเก็บเอาอยู่ให้อยู่หน้า มันมีปลาเข็งที่มากลางหลายนะนี่เนาะลมเย็นดีๆมาเด้อพี่น้องเด้อ มันดีแฮง ระวังตะกร้าง อาหารบ้านเฮา กินง่ายๆ เลยเนาะ แค่นั้นก็อิ่มเลยพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับซ้ำนี่ก็ดีใจละ
อากาศมันเย็นแน่แฮงแล้ว บรรยากาศ โอ้ มันก็ได้แต่ตอนบักพริกแต่ว่า
บ่ยุบโลด <laughs> ขนมจีนก็มี ปลาเข็งมันๆ พี่น้อง แต่ว่าก้างมันหลายเด้
ย่านก้างปลาเข็ง
ปลาเข็งมันต้องป่น
แม่น ดีกว่าหมู่แซ่บเท่านั้น
ป่นสับไปมันมุนๆ เลยพุ้นน่ะพี่น้อง อู้ เบิ่งก้างดิ ก้างว่ะพุ้นน่ะ อันตรายเด้ ก้างหลาย ก้างมันหลาย อากาศดีแฮง เย็นว่อยๆ อยู่ เนี่ยพี่ เย็นหลายเนี่ย เดี๋ยวกูตำบักหุ่งไป โอ้ย
ป่นไปจังซั่น ลาบไปจังซั่น ไข่หรือเปล่าเนี่ย
เผ็ดดีขนาดนั้น
ตาดี อยู่ไปอยู่เมืองบ่ทอบ่วงอะ
ยัง
เผ็ด
บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อาจจะมีเสียงลมแน่นะครับ บรรยากาศ บ่ได้มากินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาโดนแล้ว กินแต่อยู่บ้านเนาะแม่เนาะ แซ่บแฮง อาหารอาจจะบ่เลิศหรูปานใด แต่ว่าความแซ่บเนี่ย ระดับภัตตาคารด้วยกัน ดุ
ย่านก้าง
ตำใส่บักกอก ตำใส่บักกอก บักกอกก็มาใส่ไหม
หือ
เอามาใส่บักกอก
เก็บมาแต่ทุ่งนาแล้ว
บ่รับหมกเว้ย บักกอกก็มาใส่ นี่เด้นี่บ่มา เสียงลม ลมแฮงๆ กินเลยวะ
มันจักป่นหลายเรื่องของเขา
เขาเนาะ ยอด เขา
แซ่บตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเว้ย
เนื้อมัน
เต็มข้างว่า
เบิดเฟืองหนึ่งแล้วบ่เบิ่ง นี่ให้ยายก่อน
เอาข้าวปุ้นมาใส่อีก
ปุ้นนี่แหละ
กับก็ข้าวปุ้นนี่ล่ะ
มีฟังเลยข้าวปุ้น เนาะ มันแซ่บอยู่เนาะ กินงามๆ
เข้ากันคักเว้ย ปลาเข็งปิ้งใหม่ๆ เนาะ ฮ้อนๆ เนาะ
มันต้องปิ้งใหม่ๆ แบบนี้แหละ มันต้องคัก มันได้บรรยากาศนำ
จังค่ะ ค่ะ
กินข้าวในบ้าน รถขายโอ่งก็หลายๆ เหมือนว่ารถขายบักแตงโมอะ ก็มาซื้อของเก่าบ่
แม่นอยู่
แบบ ครบ 8 7 นาทีป่ะ 7 นาที
กำลังเจ็ด
โอเค มันเนาะ
ย่านตะก้างอย่างเดียวนะ
กินยากเลยเนาะ กินยาก ก้างมันหลาย ก้างหลายแต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่ามันก้างหลาย
แม่นอยู่
ไหนหมอบอกคือสากอยู่ ระวังนะแม่ มันเงียบๆ อยู่ ปลาเข็ง อุ้ย ไข่บนไว้
โทษ ก้าง
มันเดียว ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ นี่แหละปลาหมอ โอ้ย กินยากเว้ย เอาบรรยากาศนี่แหละพี่น้อง มาฝากนำ อากาศท่งไฮ่ท่งนา นานทีปีหนมา ท่งไฮ่ท่งนา
แซ่บตั๊ว กินอยู่กระท่อมน้อย
แซ่บดีเว้ย โอ้ย ดีเด็ด อิ่มไหมเนี่ยผม กินอิ่มได้ไหม อิ่มหรือเปล่า <laughs> แกะยากพี่น้อง อันนี้ แกะยากยาก ปลาเข็งมันก้างมันหลาย ป่นนี่แค่นี้ เอา ก็เดี๋ยวจะกินต่ออีกทีหนึ่งพี่น้อง กินต่ออีกทีหนึ่ง เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากนำ บรรยากาศดี ลมเย็นวอยๆ นะครับ เถียงนาน้อยนะครับ ปิ้งปลาเข็งกับตำบักหุ่ง แซ่บของแท้เลย ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเนี่ย สองแม่ลูกคู่นี่แหละนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจดีๆ ตลอดมา และก็ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุน ฝากเป็นกำลังใจให้กันตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้อง เอา มื้อนี้บ่ยังหลายเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ